กองดังไกลมาวันวัน ลมพัดไผ่สุดสายแน่นกาเต้นก่อนคือเสียงอ่อนแอวสวรรค์เนนอ คืนหอเดคืนหอข้าวย่างหน่อยเหือย่างแดงแห้งย่างนม เงี่ยงเบนแล้วกะหัวยมยมบ่มีอุกอังเอาคือสีเทากะบ่เป็น บัดบ่เฒ่าแก่แล้วเนื้อกะเหี่ยวหนังกะย่านหูตาเสียบ่คือย่างน้อย แก้มกะบ่พ่อแก้มแขวกะบ่พ่อแขวเป็นตาลุโตนกินหยังกะบ่ไหลแล้ว กินได้ตั้งแต่กล้วยกับแกงคูน เจริญพรพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน วันพฤหัส วันที่2ของเดือนกรกฎาคม อาตมาพระปลัดสมพรก็มาพ้อพี่น้องคือเก่า ที่ผ่านไปได้นำฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับผลรับทราบเป็นส่วนช่วงไป เมื่อนี้ก็คงเว้นข้อที่4เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนถามเขามา ไปวัดได้อีหยังแน่อาจารย์ บางคนคิดว่าไปวัดบ่ได้อีหยัง ไปวัดได้อีหยังแน่ๆมาวัดมาว่าได้หยังแน่ๆตะกี้กันยังปาดโบราณเป็นว่ามาวัดมาว่าได้ทั้งหลายอย่าง ได้ทั้งห้าอย่าง ได้เปลี่ยนสังคมได้อบรมจิตสันดานได้ดูสังขารได้ประหารกิเลส ได้พบทางวิเศษคือปัญญา อย่างน้อยเขาเป็นพุทธศาสนามาเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าของ ลูกหลานผู้มาบวชอยู่วัดกันว่าเปลี่ยนสังคมคือกันอย่าว่าบ่เปลี่ยนบวชในพุทธศาสนาได้เปลี่ยนสังคม จากผู้บ่ฮู้กลายเป็นจิตบัณฑิตผู้ฮู้ คำเว้าคำจาก็ได้มาเปลี่ยนนะเปลี่ยนสังคม อยู่บ้านเว้ากับหมู่กับพวกกับพ่อกับแม่กูมึงข่อยเจ้า มาเป็นพระของชาวบ้านก็ต้องเปลี่ยนคำเว้าเป็นอาตมา อย่างน้อยตัวนั้นก็ได้เปลี่ยนสังคม ผู้ที่เป็นญาติโยมเดี๋ยวมาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บางทีบางอย่างเขาเป็นพุทธศาสนา เพียงแต่เป็นบ้านไก่ทาบ่มีน้ำกินเป็นบ้านไก่ทาบ่มีน้ำกิน ก็คือบ่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาคำเว้าคำจาบางทีบางครั้งเฮาก็ยังบ่ได้ บางบ้านบางแห่งถ้าบ่มีทายกก็แล้วเลย ทายกบางบ้าน ก็บ่ทันได้เข้าใจก็มี อาตมาบ่ได้ว่าทายกดอกแต่ว่าพระอยู่บางคนก็เก่งแต่บางคนนี่ก็ เป็นแค่เขาง่ายๆว่าเคยเป็นมาแต่ใดแต่ไรมีทิฏฐิ เว้าก็บ่ถูกบางทีบางครั้งอาราธนาศีลอาราธนาธรรมก็ยังบ่ถูกด้วยซ้ำไป ที่เอากันอีหลีอีหลอ นะบางบ้านบางแห่งไปเห็นแล้วอาตมาว่า เฮาน่าสิผิดเป็นผู้นำในส่วนนั้น อาราธนาศีลบางหม่องบางแห่งนั่งบ่ถูกบ่ต้อง คำที่ก็คือมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ นอนุหันกาศต่อมันจังถือ แต่ว่าบางทีบางครั้งเคยว่าต่อกันมาก็จำต่อกันมาบ่เคยเปิดหนังสือเบิ่ง มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะมันผิดมันบ่ถือ บางคนบางทีบางครั้งเว้ากับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังว่าบ่ถือ จะเลื่อนพรนมัสการผู้ใดเป็นคนเว้าก็ยังว่าบ่ถือ โยมกับพระก็ต้องเป็นคำว่านมัสการพระก็เจริญพร บางทีบางครั้งบางคนโทรมาหาก็ยังว่าบ่ทันถืออยู่เลย เจริญพรเด้อขะหน่อยเพิ่นว่าก็สิก็มีพระศิวะจันไดดบันพระก็ตอบกับนมัสการเด้อโยมเด้อคือกัน นั่นเป็นการบ่งบอก อย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนสังคมละจากคนดีเป็นคนสุขจากคนบ่ฮู้เป็นคนฮู้เรื่องของพุทธศาสนา เรื่องบาปบุญคุณโทษ นั่นเพื่อจะบอกมาได้เปลี่ยนสังคม มาอบรมจิตอบใจเจ้าของ มาอบรมจิตอบใจเจ้าของ อย่างน้อยก็ได้มีการมาให้ทาน บางทีบางครั้งเขาเข้ามาเรียกว่าแทมเรียกมาให้ทานวันพระวันศีล หวนของสังโฆเป่าทำความดีย่ำวันศีลวันพรบาปบุญได้หวนโห ปวงบุญญาคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพำเป็นผู้นำทรงให้จิตใจได้แจ่มใส ทุกอย่างให้พ่อได้แบ่งกันกินคนเฮามีศีลธรรมจะอยู่นำกันได้พุ่นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองหักแกนถึงย่ามถูกบ้านแคนได้งานเอิ้นน่ะซอยกัน มาเหตุบุญเหตุท่านบางทีได้มาการให้ท่านเป็นการเสียสละตัดความตนีเหนียวแน่น การที่ท่านถอนให้เป็นเครื่องฝึกฝนให้บุคคลบ่เคยได้คอยมีใจกว้าง การได้ทำบุญสั่งเป็นของควรค่าผู้หับพ้อยซื่นซอยผลได้ก็เป็นบุญ นั่นเป็นการบ่มเด่นอย่างนั้นเขาก็มาอบรมใจเจ้าของ จากคนตนีเหนียวแน่นได้มาให้ทาน เพื่อเปลี่ยนทางนำไปสู่ความสุขในภาคหน้า ผู้ใดคิดก่อเกื้อบริจาคทำทานยาจกคอทั่วแดนดาไห ขันเจ้าท่านไปแล้วสิไหลมาคือนำแกงเป็นนางแปวแนน้ำทะเลกวงงานยาวแม่น้ำนั่นบ่เคยบกขาดแห่งล้นฟังเต็มเสมอ ไหลวนเวียนอยู่คือทะเลกว้างไหลกลับไปกลับมายิ่งให้ยิ่งได้โบราณเพิ่นว่าครูบาอาจารย์ตั้งแต่ก่อนเพิ่นว่าไว้ หลวงปู่คูณแล้วก็ยังว่าไว้ยิ่งให้ยิ่งได้บ่ให้มันก็บ่ได้กลับมา นั่นแหละเป็นอย่างไรเฮาก็ได้มาอบรมใจเจ้าของได้มาให้ทานได้มารักษาศีลได้มาเจริญภาวนา อบรมจิตสันดานมาเบิ่งสังขารเจ้าของ ได้มาแนมเบิ่งสังขารเจ้าของความเปลี่ยนแปลงของคนเฒ่ามาแล้วลำบากไปไสมาไสลำบาก ได้มาคืนฮอดความแก่ชราคืนฮอดความเจ็บไข้ได้ป่วยคืนฮอดการพลัดพรากคืนฮอดความตายที่มาเยือนเฮา ส่วนความชรา เวลาเฒ่ามาและร่างกายมันเกิดความเปลี่ยนแปลงไปไสมาไสและก็ยากลำบากลูกก็โอยนางก็โอย นั่นคือความแก่ชราสิมาเยือนเฮาโดยขบวนการของชีวิตนั่นคือธรรมชาติ ความเจ็บไข้ได้ป่วยแก่การชรามามันเข้ามาเยือนเฮาน้อยก็เป็นโรคนั่นโรคนี้ โรคเบาหวานโรคความดันโรคไขข้ออักเสบต่างๆนั่นคือความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยือนเฮาเป็นการเตือนเฮา ความผัดผ่านมาถึงเฮา ผัดผ้าจากผัวจากเมียจากพี่จากน้องจากไข่หน้าตากาจากลูกจากหลานคือถอดเอาไว้ แล้วคือว่าความตายสิมาถึงเฮานำ นั่นเป็นว่าจังมาเบิ่งสังขารเจ้าของนำประหารกิเลส ประหารความโกรธความโลภความหลงบางคนตายเพราะความโกรธบางคนตายเพราะความโลภบางคนตายเพราะความหลง โบราณเพิ่นจะบอกว่าอย่าหลงเจ้าของเฮาบ่ฮู้ว่าสิมีอายุยืนยาวเท่าใดเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเจ็บไข้ได้ป่วยยามใดเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิตายยามใด และหลังจากเฮาตายแล้วก็บ่ฮู้ว่าท้องสิไปไสจังซั่นมาก็เตรียมไว้ก่อน คนที่ยังมีการเตรียมตัวคนเฮาก็คือกันมีการเตรียมตัวคือกัน ภาพบ่เข้าฟันเจิมไปแต่ไกลโบราณเพิ่นว่าไว้ นะคือกันเฮาเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบ่งก่อนที่เดินทางชีวิตก็มีการเตรียมตัว เตรียมตัวจังได ละห่วงนอกสำรอกห่วงในนึกถึงพระไตรมั่นในพุทธคุณ ละห่วงนอกบวงผูกข้อปอผูกศอกปอกผูกขา บวงผูกข้อคือบุตรธิดาปอผูกศอกก็คือสามีภรรยาปอผูกขาคือทรัพย์สมบัติที่เฮามีอยู่ นั่นคือบอกจะละในห่วงนอกบางที่บางยึดติด สำรอกห่วงในความโกรธความโลภความหลง นึกถึงพระไตรความเป็นจริงของชีวิตมันในพุทธคุณคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเป็นการบอกให้เยี่ยมหูจักกันเพื่อจะบอกว่ามาเพื่อประหารกิเลสประหารความโกรธความโลภความหลงอย่าหลงเจ้าของอายุสั้นได้ซุมือ คนเฮาสั่นลงสั่นลงสังเกตเบิ่ง ผู้ใดมีอายุ70ปีนั่นบุญของญาติของโยมแล้วนะผู้ใดมีอายุถึง70ปีนั่นบุญของญาติของโยม เพราะคนสิอายุสั้นไปสั้นไปถึงพ.ศ. 4000อายุคนก็สิเหลือประมาณ20ปี20ปีตาย18 19ปีก็ซ้ำ90ปี2เสมอนี่นั่นเป็นการบ่งบอกโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเฮาได้ฮู้จัก นั่นเพิ่นจะบอกมาเพื่อประหารกิเลสเจ้าของ มาเผาความโกรธความโลภความหลงกับเจ้าของ นั่นแล้วก็พบทางวิเศษคือปัญญาให้เกิดปัญญาเรื่องของชีวิต บาปมีบุญมีกรรมมีเวรมีเหตุจะได้จังซั่น คนนั้นมีบุญจังใดบุญบ่มีบ่ได้ดอก เพิ่นถือเลขรางวัลที่หนึ่งนั่นบุญเก่าเพิ่นเพิ่นซื้อเลขถึงนั่นบุญเพิ่นบ่แม่นธรรมดาคนถือเลขถือหวยนั่นเป็นบุญของเพิ่น โบราณเพิ่นจะบอกว่าบุญพลาสร้างนำกันคนละอย่างบุญหลายจังพอบุญน้อยแม่นบ่เห็น ยามมาส้นละเชียนนำไหลมาท่วมทองหมดบ่มีบนส้นปลากังกะเกยหัว ยามมาส้นละเชียนน้ำเดือนสามเขินขาดหมดกระจอกระจอหยอกเล่นหัวล่อใส่หมู่ปลา น้ำมาปลามันก็กินหมดน้ำลดหมดก็กินปลาคนเฮาก็คือกันมีบุญมีทานมีศีลจังใด บุญมากอีหยังมันก็คือบุญบ่มีมันก็บ่ได้ยามบุญมากกาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าชะงนยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคนยามบุญลงคนเป็นมันน่าอัศจรรย์ จากสั่นการมาวัดมาว่าอย่างหน่อยก็ได้หลายๆอย่างอยู่ได้ที่อาตมายกขยานย่อมได้ฟังกัน หนึ่งก็ได้คือได้มาเปลี่ยนสังคมสองอบรมจิตสันดาน สามมาเพื่อประหารกิเลสสี่พบทางวิเศษคือปัญญา บ่ มาเพื่อเปลี่ยนสังคม อบรมอบเป็นสังคม อบรมจิตสันดาน แล้วก็ดูสังขารประหารกิเลสพบทางวิเศษคือปัญญาจังสันเป็นการฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ ในหัวข้อธรรมว่ามาบัดได้อย่างนี้คือได้ตรงนี้ละเพราะนั้นเมื่อนี้ก็คง ให้ธรรมะให้ข้อคิดกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาในส่วนบุญของพี่น้องสุผู้สุคนเด้อเหตุแล้วในอดีตในปัจจุบันก็ดีจงรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชเป็นเดชให้พี่น้องพร้อมทั้งครอบครัวมีแต่ความสุขกำลังทั่วหน้ากันสุผู้สุคนขอเจริญพร